ยินดีต้อนรับสู่ Driving Drift ช่องของคนรักรถที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความแกร่งและความหรูหราที่รวมอยู่ในรถกระบะสุดล้ำแห่งปี นี่คือการรีวิว Nissan Navara ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลก Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตัวรถภายนอกได้รับการออกแบบให้ดูดุดันทันสมัย เส้นสายตัวถังดูแข็งแรงแต่แฝงความหรูหรา กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูมีพลัง ตัวถังสีขาวที่เรารีวิววันนี้เข้ากันได้ดีกับล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตและกันชนท้ายที่ดุดัน ทำให้ Navara ปี สองพันยี่สิบหก เป็นมากกว่ารถกระบะธรรมดา มันเป็นรถที่พร้อมลุยแต่ก็ยังคงสไตล์ที่หรูหราเหมาะกับการใช้งานในเมืองเช่นกัน ในด้านเครื่องยนต์ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงบิดสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสามารถเลือกปรับโหมดได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะหรือหินก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่โดยเฉพาะในสภาพถนนที่ขรุขระ แม้จะเป็นรถกระบะที่เน้นความแกร่งแต่ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลในเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบกันสะเทือนหลังแบบไฟลิงพร้อมคอยสปริงช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความสบายให้กับผู้โดยสาร ในห้องโดยสารนิสสันได้ยกระดับความพรีเมียมด้วยวัสดุที่ดูดีมีคุณภาพ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบอุ่นเบาะและปรับไฟฟ้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจากแบรนด์คุณภาพทำให้การเดินทางเพลิดเพลินยิ่งขึ้น มาตรวัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วนทันสมัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมทุกอย่างที่คุณต้องการในระยะเอื้อมถึง ในด้านความปลอดภัย Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้คุณมั่นใจในทุกการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางวิบาก อีกหนึ่งไฮไลท์ที่โดดเด่นคือพื้นที่ท้ายกระบะที่สามารถรองรับน้ำหนักได้มากขึ้น และมีระบบไฟส่องสว่างเลดที่ฝาท้ายเพื่อช่วยให้ใช้งานในเวลากลางคืนได้สะดวกขึ้น นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบไฟ สิบสอง วี และระบบบล็อกไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขนส่งของมีค่า การผสมผสานระหว่างความแรงและความสบายของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ภายนอกดุดันภายในหรูหราเทคโนโลยีครบระบบความปลอดภัยจัดเต็มนี่คือรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ใช้งาน แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องในทุกด้าน Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณควรลองพิจารณา อย่าลืมกดติดตาม Driving Drift เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตครั้งถัดไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า